เดี๋ยวฉันจะไป โอ้โหฉันจะไม่เติมน้ำถึงน้ำจริง แต่ว่าฉันก็ดีใจอยู่นะแต่แต่ว่าฉันก็ดีใจอยู่นะแต่ว่าฉันเศร้า แล้วคือต้องไปไหนคนนี้เหรอ อ้าว นี่ อ๋อคนนี้แต่ว่าฉันจะใส่อยู่นะที่เรา อ่ะอันเป็นอะไรกันแล้วแต่ว่าฉันก็ดีใจที่ได้เล่นอยู่นะแต่ว่าฉันก็เศร้าอ่ะไม่มี แฟนโอ้โห โอ้ เขาเป็นอืมอืมอืม มีคนร้องไห้อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ เขาทำอะไร โอ้โห เดี๋ยวปอกก่อน เขาได้ยินตรงไหนนี้ไหมเขาได้ยินตรงน้ำนี้ไงไปไป ไปค่ะ เดี๋ยวลองหาดูเรื่อยๆว่าเขาได้อยู่ตรงนี้ไหม ไม่ได้หรอก งั้นต้องขอเอาสุดพิเศษ น่าจะไม่มี ไหนดูสิว่าเขาจะอยู่ตรงไหน เฮ้ยเขามาบ้านเขาเขาโอ้เขาอยู่ในรถแล้ว ว้าวฉันดีใจจังที่เขามาบ้าน ของฉันเขาอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่าจะไปดูอ่ะไปดู ดูว่าเขา นี่ เขาอยู่ไหนแล้วอะ ไปค่ะ ไหนเขาอยู่ตรงไหน โล อยู่ในโรบอทหรือเปล่า อยู่ตรงโรบอทจริงๆไหม ไม่จริง เออ แค่ถอดไป ไป ไป ไปที่
พ่อมอยู่ไหน
ว่าน งั้นขอบายบายก่อนก็แล้วกันนะคะ บายบายนะคะเด็กๆ